สวัสดีท่านชาวลัคนา ราศีมีนนะครับ ท่านที่มีลัคนาเกิดคือผูกดวงเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเหมือนเครื่องหมายลอลิงนะลัคนานะครับอยู่ใน ราศีมีนนะครับนั่นคือ เอ่อเป็น เขาเรียกว่าเป็น ตัวตนของท่านนะฮะที่อยู่ในราศีมีนก็นับไปเลยนะฮะตนุกระดุมพระไล่ไปเรื่อยนะครับซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนธันวาคมนี้ดาวจรของท่านเนี่ย เดินดีนะครับ เดินดีทีเดียว ดาวพฤหัสก็เข้าภพลาภะ คือดาวประจำตัวของท่านดาวพระเสาร์ก็จรเข้าภพลาภะได้ตำแหน่งเกษตร เรียกว่าท่านก็อาจจะได้งานใหญ่หรือทำอะไรแล้วมันง่ายกว่าปกติ ดาวพระอังคาร ที่กลุ่มลัคนาท่านอยู่เนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยยังเดินพักถอยหลังแล้วมาตั้งหลักได้ต้นต้นธันวา แล้วเริ่มเดินเป็นปกติแสดงว่าเดือนที่แล้วก็ บางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินเก่านะฮะ ใช้เงินเก่าขุดตัวนู้นหรือกู้ตัวนั้นมาโปะตัวนี้บ้างคือคือชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ตั้งแต่ดาวย้ายขึ้นมาเนี่ยนะครับรวมทั้งดาวพระอังคารย้าย มาเนี่ย ก็ เรียกว่าดีขึ้นมาเยอะแล้วแต่เนื่องจากว่าดาวมฤตยูที่อยู่ในภพการเงินของท่านก็ทำให้ท่านได้สั่นสะเทือนนะครับ สั่นสะเทือนบางคนก็มีลูกฟุกแต่ มฤตยูเข้ามาเนี่ยมันมักจะอาเพศก่อนเสมอนะครับ และดาวการเงินของท่านเนี่ยมันก็เดินถอยหลังนะครับปั่นป่วนมาอยู่พักหนึ่งแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วก็เรียกว่า ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ปั่นป่วนเรื่องเงินแต่เงินไม่ขาดมือนะ เงินเนี่ยมันไม่ได้ขาดแบบประเภทไม่มีจะกินประเภทโอ้โหต้องไป แบมือขอมันหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปยังไงไม่รู้ช่องทางมันมีอาจจะมี กู้เข้ามาก่อนบ้างอะไรบ้างนะครับก็หมุนสลับสับเปลี่ยนไปแต่เดือนนี้ ดาวการเงินของท่านเดินดีนะครับและดาวพฤหัสก็เดินเสิร์ชดาวเสาร์ก็เดินเสิร์ชแปลว่าเดินเร็ว นะ <coughs> ครับ ขอให้ท่านเร่งนะครับเร่งหาโอกาสใส่ตัวท่านให้มากเลยนะครับ ในเดือนนี้ท่านจะไปเจรจาติดต่ออะไรเนี่ยดูแล้วมันมี พลังรวมทั้งได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าดาวเดินเข้าตำแหน่ง ในเรือนภพที่ดีถึงแม้ว่าดาวเนี่ยพฤหัสประจำตัวของท่านจะเป็นนิดอ่อนกำลังลงไปก็ตามทีแต่ก็เรียกว่าอยู่ใน ราศีที่เป็นธาตุดินนะครับ ธาตุดินดังนั้นเนี่ย ก็เรียกว่า เป็นธาตุเดียวกับดาว ดาวพฤหัสนะครับไม่ได้เป็นศัตรูขัดแย้งซึ่งกันและกันนะครับ <coughs> เป็นธาตุเดียวกันนะครับ ก็ตำแหน่งนี้อันนี้ก็ไม่ได้ร้ายแรงโดยเฉพาะถ้าท่านในดวงกำเนิดของท่านดาวพฤหัสท่านมีพลังอยู่แล้วเป็นมหาจักรเป็นมหาอุดเป็นเกษตรเป็นราชาโชคอันนี้ก็ยิ่งดีนะครับ เอาละครับมาดูว่า เดือนนี้เป็นโอกาสของท่านที่ท่านจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับ ท่านก็จะมี งานใหญ่ขึ้นมีเงินมากขึ้นแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเหลือเก็บเท่าไหร่นะครับชาวลัคนาราศีมีนมันจะหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปเนื่องจากว่าไอ้ความ ที่ดาวมฤตยูเข้าไปอยู่ในภพการเงินนี่แหละไว้ใจ วางใจด้วยฟุ้งเฟ้อไม่ได้เลยนะครับ มาดูว่า ดาวที่มันทำให้ท่านหงุดหงิดบ้างเนี่ยอาจจะเป็นดาวเพื่อนฝูง นะครับในภพสหัชชะเนี่ย บางทีก็ไปคบมิตรที่มัน มันไม่เกิดประโยชน์เลยมันจะจะเรียกว่าไม่ใช่ว่าเราจะคบเฉพาะคนที่ไม่ที่มีประโยชน์นะ คือมิตรที่มันให้โทษอ่ะมิตรเป็นพิษนะนะครับมิตรเป็นพิษพาไป นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้นะครับทำให้ท่านได้หงุดหงิดหรือทำให้ท่านได้เสียสมอง รวมทั้งในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ และดาวพระพุธมันเล็งเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะมีจากเปลี่ยนจากมิตรเป็นศัตรูเลยศัตรูหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าแบบไปทะเลาะตบตีนะอาจจะสร้างปัญหาให้นะครับ ให้นะเกิดความขัดแย้ง บางทีพูดคุยกันก็เกิด ปัญหา คุยคือมาแล้วมันชัก ไม่ไม่ลงตัวไม่ถูกคอกันหรือบางทีเนี่ย มิตรของท่านนี่ก็อาจจะมาทำให้ท่านเนี่ย เสื่อมเสียหรือพาไปทำให้ท่านหรือไปดีเราก็อยู่ดีๆแล้วไปเดินไปกับคนที่ทีไรเนี่ยดูแล้วมันต่ำต้อยด้อยค่าเลยนะครับคนก็อาจจะประเมินว่าเฮ้ยไปคบกับคนนี้ได้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็เดือนนี้ต้องระมัดระวังนะครับรวมทั้ง บางคนเนี่ยอาจจะไปมีกิจกรรมธุรกิจหรือกู้หนี้ยืมสินกันเดือนนี้อาจจะต้องมีคืออาจจะทวงถามกันมานานบางทีเดือนนี้อาจจะต้อง มีการฟ้องร้องแจ้งความเพราะว่ามันเกี่ยวกับทางด้าน เอ่อเอกสารสัญญาแล้วคู่ศัตรูมันมาเล็งกันอย่างนี้อาจจะมีการ เรียกว่า เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดูบ้างนะครับนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกอย่างนี้นะครับ แต่ทางมาดูทางด้านความรักนะครับหลังจากกลางเดือนไปแล้วความรักของท่านดีมากเลยนะครับจริงๆคู่ท่านเนี่ยก็สนับสนุนช่วยเหลือให้ความ สนับสนุนช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเกื้อกูลทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้ท่านก็เรียกว่า เขาเรียกว่าลดความหงุดหงิด จากช่วงที่แล้ว สองสามเดือนที่ผ่านมาในดาวคู่ไปอยู่ในภพมรณะ หรือก่อนหน้านั้นอยู่ในอริเนี่ยโอ้โหมันโคจรเข้ามาเนี่ยมันกระทบกันหลายเด้งตอนนี้เริ่มปรับสภาพจิตใจได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยหันมาคุยกันดีๆแล้วคู่ของท่านก็ มี อยู่ในโหมดของ ของการเข้ามาดูแลช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับ คนที่ยังโสดๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวนี้ตัวท่านเนี่ยไอ้ความที่ตัวท่านมันมีพลัง ดึงดูด อะไรก็ตามทีนะครับท่านก็อาจจะมีคนเข้ามา และท่านก็อาจจะต้องมีกิจกรรม ที่ไปทำร่วมกับเขา อาจจะต้องคือคนเวลามันมีใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันมีกิจกรรมพิเศษก็จะต้องปลีกเวลาไป ไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นคือต้องใช้เวลาพูดคุยกันทีนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ มันอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเข้ามาแล้วก็เช็คกันดูอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเคลียร์ไม่เคลียร์เพราะว่าเดือนนี้ท่านก็เรียกว่ามีออร่าในตัวแหละนะครับคนที่ มีเสน่ห์อยู่แล้วก็มีมากขึ้นคนที่ยังไม่มีเสน่ห์เลยเกิดมาบางคนก็ไม่มีเสน่ห์นะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าหน้าตาไม่ดีบางคนเขาวางตัวเฉยๆบางคนก็หน้าตาดีแต่ว่าหน้าแบบยิ้มยากหน้า หน้าแบบว่าอยู่ในโหมดของ ความตึงเครียดตลอดเวลาอันนี้มันก็หมดเสน่ห์แต่เดือนนี้ท่านจะดูดูสดใสขึ้นนะครับก็จะดึงดูดเข้ามาได้แต่ขอให้เช็คนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่า ดาวโคจรเข้ามานี่มันแปลว่า มันยังไม่ได้เป็นของท่านโดยตรงหรืออาจจะ ไม่ได้มีเขาอาจจะเป็นคนโสดๆมานี่แหละแต่ว่ามันคบกันระยะหนึ่งนะครับเข้ามาได้เชยชิมกันสักพักหนึ่งนะครับก็อาจจะ ไม่ใช่นะครับก็ ก็ ศึกษากันให้ดีนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนธันวาส่งท้ายปีหกสามนี้ขอให้ท่านใช้ความสามารถนะครับ รีบตักตวงรีบกอบโกยโอกาสนะครับในการทำงานในการสร้างสร้างเครดิตสร้างเงินทองสร้างเนื้องานสร้างประสบการณ์ สร้าง connection ต่างๆเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าดวงคนดวงคนเราเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงช่วงน้ำขึ้นก็ให้รีบตักและสะสมเอาไว้ให้ได้นะครับ ก็อย่าไป ฟุ้งเฟ้อ และไม่สะสมไม่ได้อันนี้เกิดความประมาท <coughs> ในชีวิตของท่านครับเอาละครับพอเรารู้รูปดวงแล้วว่ามันโคจรมาแบบนี้นะครับ ก็ขอให้ท่าน วางแผนที่จะทำงานทำการขอให้เน้นเรื่องงานแล้วกันนะครับเดือนนี้เรื่องงานและเรื่องผลประโยชน์ที่มันจะเข้า มาให้ท่านเนี่ย ได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นกว่า สองสาม เดือนที่ผ่านมาครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ